เพื่อประสบการณ์ในการทำข้อสอบที่แม่นยำเหมือนตาเห็นเลยค่ะ เราเรียกว่าคอร์สตาทิพย์นะคะ
อาจารย์กอล์ฟคะจะสอบเข้าเตรียมแล้วมีคอร์สแนะนำไหมคะ
มาเลยค่ะว่าที่ TU 86 ทุกคน ถ้าเกิดว่าน้องๆใกล้สอบแล้วนะคะ คอร์สที่จะเยียวยาได้ถูกจุดน้องๆทุกคนที่สุดก็คือเล่มนี้นะคะ คอร์สอะไรคะพี่วาน
คอร์สติวเข้มเข้าเตรียมครับ
ค่ะติวเข้มเข้าเตรียมอุดมนะคะ เล่มนี้เป็นสรุปเนื้อหาทุกเรื่องนะคะ ย้ำว่าทุกเรื่องอย่างละเอียดแต่ละเอียดในที่นี้เราจะสรุปเนื้อหาผ่านแนวข้อสอบ ก็คือจะมีเนื้อหาประมาณ 30%นะคะแล้วก็จะมีโจทย์ประมาณ 70%นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรียนเล่มนี้จบแล้วนะคะ เพื่อประสบการณ์ในการทำข้อสอบที่แม่นยำเหมือนตาเห็นเลยค่ะ เราเรียกว่าคอร์สตาทิพย์นะคะทุกคนก็คือคอร์สนี้ค่ะเก่งข้อสอบเข้าเตรียมอุดม
เตรียม
ก็คือเราจะฝึกข้อสอบเป็นสถานีสถานีเป็นชุดๆไปจากชุดที่ง่ายปานกลาง ประยุกต์นะคะประยุกต์ก็อาจจะแบบผสมง่ายผสมยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วยการจับเวลาทำให้น้องๆเนี่ยทำข้อสอบได้แม่นยำขึ้น พอไปในห้องสอบประสบการณ์ทุกอย่างเนี่ยเราก็จะผ่านจากการเรียนทั้งหมดของทั้ง2คอร์สนี้มาแล้วนะคะเมื่ออยู่ในห้องสอบที่ Impact นะคะความวิตกกังวล ความหวั่นไหวใดๆก็ตามของข้อสอบไม่มีทำได้แน่นอนแล้วก็จะสอบติดเหมือนพี่ๆหลายๆปีที่ผ่านมาค่ะ